จิ้งจกไม่ต้องเอา
เฮ้ย เออ ว่ามันสิบ่ฮ้อง
ไม่ต้อง
เออ เรานี่โมโหของแท้วะ
โอ้โห มันจะไปอย่างเดียว จิ้งจก
ลูกแก้วอยากได้จิ้งจก แย่งจิ้งจกออกจากปากก็เลยโมโหใหญ่เลย
สงบสติอารมณ์ สงบสตินะ
วาย
สงบสติอารมณ์ สงบสติอารมณ์สิ สงบสติอารมณ์
ใครทำแมว ใครทำแมว
<laughs>
ใครทำแมว
ใครทำ
ใครทำแมว
ใครทำ
โอ้ ใครทำแมว
จับไหม
ใครทำแมว โอ้ย จะไปอย่างเดียวเลย
เอาอ้อมจับเอา
ใครทำแมว
มัน
หลายคนโอ้นั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น จะไปอย่างเดียวเลยเว้ย
ใครทำ โอ้ย โอ้ย จับ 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 ไป
โอ้โหแล้ว